วิธีทำคลิปวิดีโอจากภาพนิ่งให้กลายเป็นคลิปวิดีโอแบบเคลื่อนไหวทำยังไงคะแม่ซูน่าหลายๆคนทำยังไม่เป็นใช่ไหมใครทำยังไม่เป็นเดี๋ยววันนี้แม่แม่ซูน่าเอาไอเดียดีๆมาฝากนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันไปเลยค่ะ
วิธีที่เราจะทำภาพนิ่งๆนะคะ ให้กลายเป็นคลิปวิดีโอแบบเคลื่อนไหวนะคะ ทุกคนเริ่มแรกเรามาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้จากนั้นไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ทุกคนให้เราสังเกตดูตรงนี้นะ ให้ดูแถบเมนูด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนมาที่คำว่า MV จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนหา MV ตัวนี้นะคะ Cinemagraph ตัวนี้นะคะแม่ซูน่าออกสำเนียงไม่ถูกก็อย่าว่านะคะ ทุกคนเออเนาะก็คือหาตัว MV ตัวนี้นั่นเองแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าให้เราอัปโหลดนะคะรูปหนึ่งถึงสามรูปนั่นเองค่ะเราก็กดอัปโหลดรูปภาพได้เลย จากนั้นนะคะให้เราเลือกรูปภาพหนึ่งถึงสามรูปตามที่เขาบอกเลยนะคะ ทุกคนให้เราเน้นหารูปที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับพวกท้องฟ้าหรือว่าทะเลอะไรอย่างนี้เนาะเอออันนี้ก็คือเราเลือกเข้าไปเลยนะคะสามรูปนะคะได้รูปครบเสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าตกลงด้านล่างตรงนี้จิ้มเข้าไปเลย จากนั้นนะคะก็รอให้เขาคำนวณตัวเอฟเฟกต์ให้กับเรานะคะ